ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับที่ถนนพระราม3นะครับ ตรงแยกนางลิ้นจี่นะครับ นี่คือบรรยากาศถนนพระราม3นะครับ จากคลองเตยนะครับ จะไปขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ก็เป็นเช้าของวันเสาร์นะครับวันนี้ พานั่งรถเที่ยวกันนะครับ ถนนพระราม3จากแยกนางลิ้นจีนะครับมา จะมาขึ้นสะพาน ภูมิพล1และ2นะครับ นี่ครับตรง แยกวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ ไปขึ้นสะพาน ภูมิพลนะครับตรงนี้ เลี้ยวขวา เป็นแยกวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ จากถนนพระราม3ขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ไปปู่เจ้าสมิงพรายนะครับแล้วก็ไปสุขสวัสดิ์ ไปกาญจนาภิเษกนะครับ สะพานภูมิพล1และ2นะครับวันนี้พามาขึ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูบรรยากาศสวยงาม เช้าวันเสาร์นะครับวันนี้ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็มาถ่ายแถว พระราม3นะครับขึ้นสะพาน ภูมิพล1และ2นะครับ วันนี้จะพาขึ้นสะพานภูมิพลนะครับแล้วก็สะพานกาญจนาภิเษก ใน ช่วงโควิดนะครับ รถอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับก็วิ่งกันสบาย นี่คือสะพานภูมิพล1นะครับ ผ่านข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาดูทีไรก็สวยงามตลอดนะครับไม่เบื่อ ออกซ้ายนะครับถ้าจะลงถนนสุขสวัสดิ์ จากสะพานภูมิพลนะครับก็จะไปขึ้นสะพานกาญจนาภิเษก ด้วยนะครับ ไปลงพระราม2จากพระราม3ไปลงพระราม2นะครับ อ๋อนี่เขากำลังปรับปรุงกันเนี่ย ทำอะไร ไปกาญจนาภิเษกนะครับนี่ถ้าไปปู่เจ้าสมิงพรายก็ออกซ้ายไป ไปปู่เจ้าออกซ้ายนะครับไป กาญจนาภิเษกก็ วิ่งขวาไป นี่ครับ ก็จะไป รับบัตรนะครับตรงด่าน จ่ายบัตร ตรงปู่เจ้านะครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นจุดรับบัตร เป็นทางด่วนนะครับไปกาญจนาภิเษกไปลงพระราม2เขาก็จะมีลูกศรบอกนะครับมีป้ายบอกว่าจะไปบางนาหรือว่าจะไปพระราม2นะครับนี่ เราก็ไปตามป้ายตามลูกศรนะครับ ผมจะไปพระราม2ไปพระราม2ก็จะไปขึ้น สะพานกาญจนาภิเษกนะครับ ไปลงตรงบางขุนเทียน นี่ครับ สะพานกาญจนาภิเษกนะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะ ลงทะเลนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น สมุทรปราการนะครับ นี่คือสะพานกาญจนาภิเษก นะครับ ต่อมาจากสะพาน ภูมิพล จากถนนพระราม3นะครับจะไปพระราม2หรือว่าจะไป บางบัวทองไปบางปะอินนะครับไปเส้นนี้ได้นะครับ หรือว่าจะลงสุขสวัสดิ์นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปลง บางขุนเทียนนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับนี่เช้าวันเสาร์ ถนนหนทางนะครับในประเทศไทย นำมาฝากกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าผู้ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน ก็เข้ามาดูได้นะครับในช่อง Bao rin ถนนในไทยนะครับ ทำไมเศษฝุ่นเศษอะไรมันเยอะจัง ก็เป็นถนนหมายเลข9นะครับถนนกาญจนาภิเษก หรือว่าถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ วงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกนะครับทางนี้ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ รถก็กำลังเริ่มจะเยอะนะครับ ดูรถดูถนนกันนะครับ ไปลงบางขุนเทียนนะครับ ทางด่วน เส้นนี้ก็จะไปเชื่อมกับ ทางยกระดับนะครับมอเตอร์เวย์สายใต้นะครับถนนพระราม2ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ตรงต่างระดับบางขุนเทียน ไป ต่างระดับเอกชัยนะครับ มหาชัยเมืองใหม่ แล้วก็เขาก็จะมีการก่อสร้างเป็นทางมอเตอร์เวย์ จากบางขุนเทียนนะครับไปบางบัวทองด้วยนะครับ แล้วก็จากบางบัวทองต่อไปบางปะอินนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก โอ้บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับ ตื่นมาตอนเช้านะครับได้มานั่งรถเล่นขับรถเล่นนะครับ เช้าวันเสาร์วันนี้นะครับบางทีวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ออกนะครับ วันไหนว่างก็ออกมานะครับ วันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มา ก็ดูกันเพลินๆนะครับยาวๆวันนี้ จากถนนพระราม3นะครับขึ้นสะพานภูมิพล1และ2นะครับแล้วก็มาขึ้นสะพานกาญจนาภิเษก มาลงบางขุนเทียนนะครับพระราม2นี่ โอ้ยรถบรรทุกคันนี้ หรือว่าจะไป บางแคบางบัวทองนะครับนครปฐมสุพรรณบุรี บางปะอินนะครับ ไปได้หมดนะครับเส้นนี้ถนนกาญจนาภิเษกนี่ ถือว่าเป็นถนนสายสำคัญนะครับ ไปได้หลายที่เลยนะครับไปได้หลายจังหวัด ไปทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับไปได้หมด ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ เชื่อมไป บางปะอินไป สระบุรีนะครับพหลโยธินเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับ ฝนทิ้งช่วง โอ้อากาศนี่ร้อนมากเลยนะครับเวลา ช่วงกลางวันนี่ร้อนจริงๆ เมื่อคืนนี่ก็นอนไม่ค่อยได้นะครับ ร้อน เพราะว่ามันไม่มีแอร์นะครับ <laughs> นอนพัดลม ข้างหน้านะครับก็จะถึงทางลงนะครับ ตรงบางขุนเทียนนะครับพระราม2ถนนพระราม2ใครที่จะไป สมุทรสาครนะครับจะไปทางใต้ก็ ไปได้นะครับออกซ้ายไปทางสมุทรสาคร หรือว่าใครที่จะไปทางบางแคบางบัวทองปิ่นเกล้านะครับ ก็ลงแล้วก็ตรงไปนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ถนนหนทางนะครับในประเทศไทย ในกรุงเทพนะครับ กาญจนาภิเษก นี่ครับก็เป็นแนวก่อสร้างนะครับ เชื่อมต่อกับ ทางยกระดับถนนพระราม2นะครับนี่ จริงผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับพี่น้องก็บอกมานะครับ ฝั่งซ้าย มาถึงแล้วนะครับทางออก ถ้าจะออกดาวคะนองสมุทรสาครนะครับให้ทิศซ้ายไปนะครับ ผมจะตรงไปก่อนนะครับ กาญจนาภิเษก ตรงไปอีกสักหน่อย นี่ครับคือด่าน ทางเข้าทางออกนะครับด่านบางขุนเทียน จากพระราม3นะครับมาลงพระราม2ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นาน10 กว่านาที ที่เห็นรถวิ่งอยู่ข้างบนนะครับก็คือถนนพระราม2นะครับ ไปทางสมุทรสาคร อีกหน่อยอีกไม่นานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงแหวน เป็นสะพานตัวหนอนกันแล้วนะครับ นี่ บางแคนะครับตรงไป ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ